Buenas noches, hoy presenciaremos un gran partido en el que
ไปกันที่ Parc des Princes ครับคุณผู้ชมครับมีผมอดิศรพึ่งยาและคุณวิศักดิ์นิกัดบรรยาย
Veamos el once inicial del Atlético de Madrid. Con el 2, Igor Roberto Colín. Dorsal número 14, Gabi. Con el 8, Raúl García. Con el 9, David Villa.
Atletico Madrid เคลียร์บอลครับ กาบี อาดา ริคาโดเลเต้ ราอูลกาเซีย ผ่านดีครับ ฟรีคิก โอ้โหพลาดอย่างน่าเกลียดครับ ราอูลกาเซีย ไปต่อไม่ได้นะครับกองหลังแข็งแกร่งมากครับ แท็กเกิลแบบนี้แหละครับคือสิ่งที่พวกเขาต้องการคริสเตียโนโรนัลโด พื้นที่ดูแคบไปหมดนะครับเขาควรจะทำได้ดีกว่านี้ครับ Atletico Madrid ทุ่ม ควนฟรานได้ครองบอลอีกครั้งหนึ่งครับได้ฟรีคิกนะครับ เปิดดงดูบ้างครับเป็นลูกเปิดที่ดีราอูลกาเซีย Real Madrid นั้นหวังว่าพวกเขาจะชนะครับและก็รู้ดีว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายครับ ดาวิด บิยาเขาพยายามสิโอ้โหนี่คือสิ่งที่พวกเราอยากเห็นครับประตูที่สวยงามก็ยิงประตูได้ตามปกติของเขาแหละครับ
เขาคือยอดดาวยิงอย่างแท้จริงครับ
หลังจากมีประตูเกิดขึ้นครับเราได้สกอร์แล้วครับ 1-0
En el minuto 22,
กอนซาโล อิกัวอิน เบล
Villa.
เปิดเข้าไปข้างในแล้วนะครับยังเล่นต่อครับจังหวะขึ้นบอลถูกทำลายครับป้องกันได้ดีมากครับเล่นได้สวยจริงๆจังหวะเข้าปะทะดูนะครับบอลหลุดอีกแล้วครับ กอนซาโล อิกัวอิน มาเซโล ริคาโด เลเต้ คริสเตียโน โรนัลโด โอกาสมาถึงแล้วครับได้ประตูนี้ครับตีเสมอแล้ว
ใช่แล้วครับบางครั้งคุณต้องวางเท้าเพื่อซัดเต็มแรงนะครับแต่ว่านี่ผมคิดว่าเขายิงเล่นทางเพื่อเข้ามุมล่างนะครับ
เสมอกันอีกแล้วครับ1-1ครับ ริคาโด คาวันโย เปเป้ มาเซโล ริคาโด เลเต้ เข้าสกัดแย่งบอลนี่ดีครับบอลหลุดไปแล้ว ควนเบเลน ราอูล กาเซียคือสะดุดจังหวะนี้เกือบล้มนะครับแต่ว่าก็ยังไปได้แอตเลติโกมาดริดได้ทุ่มครับและจะเป็นโอกาสที่โจมตีได้ครับ ช่วงทดเวลามาถึงแล้วนะครับผู้ตัดสินจะตัดสินใจว่านานแค่ไหนครับฟิลิเป้ ลุยส์ ดาบิด บียา คาวันโย ริคาโด เลเต้ กอนซาโล อิกัวอิน เอาละครับผ่านครึ่งแรกไปแล้วถึงจุดนี้แล้วไม่มีทีมไหนกล้าเสี่ยงเลยนะครับก็ทำให้จบครึ่งแรกยังเท่ากันอยู่ครับ
ยังมองไม่ออกนะครับว่าทีมไหนจะชนะในเกมนี้แต่ช่วงพักครึ่งการแก้เกมของผู้จัดการทีมคงช่วยได้ น่าจะเปลี่ยนรูปเกมสัก 2-3 จุดนะครับ
มาแล้วนะครับครึ่งหลังเริ่มต้นแล้วครับ เซคิโอกาเซีย ลาสนาดิยาล่าเคดิล่า มาเซโล เปเป้คาวันโย เซคิโอลามอส อ่านทางบอลนะครับแล้วทำได้ครับ บิยา ริคาโดคาวันโย เขาก้าวเข้ามาครับแล้วตัดบอลเอาไว้ พยายามที่จะเล่นบอลเข้าตรงกลางบล็อกได้สุดยอดครับดูหวาดเสียวมากครับแต่ว่าสุดท้าย เขาก็มาช่วยทีมเอาไว้ได้เห็นจังหวะเตะมุมครับคริสเตียโน โรนัลโด กอนซาโล อิกัวอินต่อบอลกันได้สวยงามจริงๆนะครับจังหวะนี้ และประตูทำดีครับไม่อย่างนั้นก็จะเสียประตูที่2ครับ
คนยิงมั่นใจเกินร้อยนะครับแต่ว่าคนเซฟสุดยอดกว่า
มันน่าจะล้ำหน้านะครับแต่ว่าไม่มีการยกธงขึ้นครับเกมเดินต่อไปครับ ราอูล กาเซีย นี่เป็นเกมรับที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับป้องกันลูกเปิดเข้ามาเอาละครับจังหวะนี้จะมีอะไรหรือเปล่าครับลูกยิงไกลครับป้องกันเอาไว้ได้ครับ
ต้องยกนิ้วให้เลยนะครับผู้รักษาประตูคนนี้เซฟได้เหลือเชื่อทำให้ทีมยังมีลุ้นต่อ
การผ่านบอลและการเคลื่อนที่นี่เป็นหัวใจสำคัญในเกมครับ ต้องเร็วแล้วนะครับตอนนี้ ริคาโดเลเต้ มิรันดาแล้วผู้ตัดสินก็ให้เป็นลูกตั้งเตะครับ
Lo antes posible. Muchas gracias.
เขาคาดคิดว่าตัวเองนั้นน่าจะยิงประตูเพิ่มได้นะครับ
คุณอดิศรครับเขาต้องมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นหลังจากที่ซัดไปได้แล้ว1ประตู
ราอูล กาเซีย กวนฟราน เยี่ยมมากครับการเข้าบอล คริสเตียโน โรนัลโด กอนซาโล อิกัวอิน เกมรุกกำลังไหลลื่นเลยทีเดียวครับแต่ว่าโดนตัดบอลเอาไว้ เพื่อนร่วมทีมทำทางแล้วนะครับ เขาได้รับแรงสนับสนุนแล้ว อาดา กองหลังจัดการกับบอลจังหวะนี้ได้ดีครับเอาละครับพวกเขากำลังบุกแล้วบุกอีกนะครับ ทำได้ดีครับแต่ว่ากองหลังนั้นดีกว่านะครับหยุดอันตรายไว้ได้หมดน่าจะเป็นลูกเตะมุมนะครับแต่ว่าได้เป็นแค่ลูกทุ่ม
Esto se prolongará 4 minutos más.
จังหวะนี้ทุ่มครับ ริคาโดเลเต้ เบล โอกาสที่จะเปิดตัดหลังครับ นี่เป็นเกมที่เน้นการผ่านบอลนะครับแต่ว่าจะต้องทำให้ดีกว่านี้ จังหวะผ่านบอลทำได้สวยครับคริสเตียโนโรนัลโด เข้าไปอย่างแข็งแกร่งมากๆครับปะทะได้ดีครับจังหวะนี้ เอาละครับจบ90นาทีแล้วเป็นช่วงต่อเวลาพิเศษ ความอดทนความแข็งแกร่งนะครับรวมทั้งทักษะในการเล่น ต้องสู้กันครับช่วงต่อเวลาพิเศษเริ่มแล้ว ราอูล กาเซีย โดนกำลังจะได้เตะฟรีคิกแล้ว อาดา ฟิลิปเป้ ลุยส์ ผ่านได้เยี่ยมจริงๆเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับบอลพุ่งเข้าหากองหลังครับ ดาวิดบีย่าตัดบอลได้ครับโอ้โหนี่เป็นจังหวะที่หวาดเสียวนะครับแต่ก็ยังป้องกันได้ดีและก็จะเป็นลูกตั้งเตะครับ ผู้ตัดสินนั้นยกธงค่อนข้างเร็วครับ
น่าจะให้ฝ่ายรุกได้เปรียบนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินและผู้ช่วยไม่ปล่อยเกมให้ได้เปรียบ
เล่นดีมากครับ และเขาก็ได้บอลกลับมานะครับ สกัดเอาไว้ได้ครับโดยกองหลัง การแท็กเคิลดีมากครับหยุดเกมรุกได้ กอนซาโล อิกัวอินและการทดเวลานั้นมี2นาทีครับคริสเตียโน โรนัลโดโอ้โหต้องได้ครับเป็นประตูครับแล้วพวกเขาขึ้นนำครับสู้กันมาตลอด90นาทีครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษและพวกเขาก็ขึ้นนำ
ผมคิดว่าคู่แข่งไม่น่าจะยิงคืนได้แล้วนะครับ
Real Madrid นำแล้วครับตอนนี้ กวนฟราน ใส่กันหนักเลยนะครับเกมนี้ยังเสมอกันอยู่นะครับไม่มีทีมหนึ่งทีมใดอยากจะเล่นพลาดในช่วงนี้ครับ เหลืออีก15 นาทีครับตอนนี้ นี่เป็นช่วงต่อเวลาพิเศษในครึ่งหลังครับ กอนซาโล อิกัวอิน ก็ผ่านบอลให้เพื่อนครับเป็นยังอันตรายครับ ทำดีมากครับผู้รักษาประตู มิรานดา ราอูล กาเซีย ดาวิด บียา เขาขยับเข้าไปหาบอลครับ แล้วก็ทำให้ทีมของเขานั้นเก็บบอลได้ริคาโด เลเต้ ต้องได้ครับลูกนี้ เล่นได้แน่นอนครับ ต่อสู้กันอย่างเข้มข้นจริงๆครับแน่นอนครับพวกเขาจะต้องชนะ
น่าตื่นเต้นจริงๆนะครับพวกเขามาเร่งเครื่องในช่วงต่อเวลาพิเศษ
3-1 ครับมี4ประตูเกิดขึ้นครับ อาด้าแย่งบอลกลับมาอย่างขาวสะอาด นานแล้วครับเวลาหมดแล้วนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษ พวกเขามีทีเด็ดเป็นเกมที่สนุกไม่ว่าครั้งไหนที่พบกันครับ
ใช่ครับ ผมคิดว่าผลงานในสนามฟ้องอยู่แล้วว่าพวกเขาดีกว่าเล็กน้อยในวันนี้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ